สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ห้ามทำเด็ดขาด สิบห้า สิ่งนี้ ยิ่งทำชีวิตยิ่งตกต่ำ พบแต่หายนะ ทำมาหากินไม่ขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ รีบเช็คด่วนค่ะ ก่อนจะสายเกินแก้ ท่านผู้ฟังคะ หลายคนคงมีความเชื่อที่เชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถึง สิบห้า สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด หากไม่เชื่อชีวิตก็จะมีแต่ตกต่ำ ทำมาหากินไม่ขึ้น โดยคนโบราณจะสอนลูกสอนหลานเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆเอาไว้มากมายค่ะ วันนี้เราขอรวบรวมเรื่องหลักๆ สิบห้า สิ่งมาให้ทุกคนได้รับฟัง โดยเฉพาะคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เพราะมีความเชื่อกันว่า คุณคือเทวดาลงมาเกิด ลองมารับฟัง สิบห้า สิ่งนี้ห้ามทำเด็ดขาด ยิ่งทำชีวิตยิ่งตกต่ำ พบแต่หายนะ ทำมาหากินไม่ขึ้น หนึ่ง ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเตียงนอนค่ะ อย่าตั้งเตียงนอนโดยเอาหัวเตียงหันไปชนกับผนังห้องน้ำ เพราะจะทำให้เสื่อมโชคอับโชค อย่าตั้งเตียงนอนโดยหันปลายเตียงเล็งกับประตูทางเข้าพอดี เพราะจะทำให้ฝันร้ายและอับโชคค่ะ สอง ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพระศรีวลี หาโอกาสไปกราบไหว้พระศรีวลีที่วัดใดก็ได้ในท้องที่ที่เราอาศัย เพราะพระศรีวลีเป็นเอตทัคคะทางด้านโชคลาภ ท่านเป็นหนึ่งในแปดสิบเอกของพระพุทธเจ้า เมื่อไปกราบไหว้ขอพรจากพระศรีวลี ชีวิตจะดีขึ้น และมีความราบรื่นก้าวหน้า มีเงินทองเพิ่มพูนมากขึ้นค่ะ สาม ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องยักษ์และราหู ไม่ควรมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์และราหู ประดับตกแต่งในบ้านค่ะ เพราะจะทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกัน มีแต่เรื่องร้อนๆ ขาดโชคขาดลาภ พลังของวิญญาณ อย่านำโปสเตอร์ รูปภาพหนังผี รูปคนบาดเจ็บ จากนิตยสารที่มีแต่ความน่ากลัว มาติดผนังบ้านเด็ดขาด หรือรูปคนตายมาติดประดับไว้ที่ห้องนอน ยกเว้นแต่ภาพบุคคลภายในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว หลีกเลี่ยงภาพที่น่ากลัวหรือดุร้าย เพราะล้วนเป็นแหล่งเรียกขึ้นพลังงานที่ไม่เป็นมงคล จะทำให้โชคลาภหดหาย คนในบ้านจะมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เกิดอุบัติเหตุ การนำภาพมาติดผนังประดับไว้ในบ้าน ควรเลือกภาพที่ดูสวยงามค่ะ สี่ ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ใบใหม่เสมอในวันขึ้นปีใหม่ ให้เราใส่เงินจำนวน เก้าร้อย หรือ เก้าพัน ในกระเป๋าสตางค์ไว้สักหนึ่งวัน หนึ่งวันเต็มๆ เพื่อเอาเคล็ด เอาฤกษ์เอาชัย เพื่อให้กระเป๋าสตางค์ใบนั้นเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ดี เรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋าสตางค์ได้มาก มีเก็บมากกว่าจะต้องควักออกไป และทุกครั้งที่รับเงินสดเข้ามา ควรนำเงินมาใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ก่อน บางคนอาจจะคงปล่อยเงินไว้ในซอง แล้วก็นำไปฝากธนาคาร ซึ่งถ้าจะเอาเคล็ดเรียกโชคลาภกันจริงๆ ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ ก็ควรเอาเงินเก็บใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ก่อนค่ะ ห้า ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสุนัขและแมวจรจัด แบ่งอาหารและน้ำให้สุนัขหรือแมวจรจัดที่หิวโหยบ้าง ในวันฝนตกก็อนุญาตให้แมวหรือสุนัขจรจัดเข้ามาหลบฝนภายในชายคาบ้าน การทำบุญทำทานกับสัตว์นั้นให้อานิสงส์ผลบุญแก่ตัวเรามหาศาลค่ะ หก ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของห้องครัว ให้ดูแลปัดกวาดเช็ดถู และจัดเข้าของเครื่องใช้ในครัวให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ อย่าปล่อยให้ครัวสกปรก เพราะครัวเป็นขุมพลังของบ้าน บ้านที่ปล่อยให้ครัวสกปรกจะอับโชค เงินทองที่หามาได้จะต้องจ่ายออกไป เจริญรุ่งเรืองช้านัก เจ็ด ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผ้าเช็ดหน้า อย่าให้ของขวัญคนรักหรือเพื่อนสนิทเป็นผ้าเช็ดหน้าเด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นลางไม่ดี ถือเป็นของขวัญอับโชค มอบให้กันแล้วจะมีเรื่องที่พลัดพรากจากกัน หรือมีเรื่องต้องเหินห่างกันไป แปด ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องวันบริสุทธิ์ วันที่ควรงดการมีเพศสัมพันธ์กับคู่รัก คือวันโกนวันพระ วันเกิด วันเข้าพรรษา ตามธรรมเนียมโบราณนิยมปฏิบัติกันเช่นนี้ เพื่อให้เทวดาคุ้มครองรักษาตลอดไป เก้า ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของกระจก ให้ขัดถูกระจกในบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ ถ้าปล่อยให้กระจกขุ่นมัวเป็นประจำ ดวงชะตาของคนในบ้านจะหม่นหมอง ทำอะไรไม่ขึ้นค่ะ สิบ ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องทำบุญลงศพ ไปที่มูลนิธิใกล้บ้าน ทำบุญบริจาคเงิน ร่วมกันซื้อโลงศพให้ศพอนาถาที่ไร้ญาติ การทำบุญโลงศพจะช่วยเสริมดวงชะตาให้กล้าแข็ง เหมาะสำหรับช่วงดวงอ่อน และมีทุกข์มีเคราะห์ค่ะ สิบเอ็ด ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนำโชค เมื่อเจอเงินตกอยู่ตามทางเดิน แม้จะเป็นเพียงเหรียญบาทก็ให้เก็บเอาไว้ ให้ถือเสมือนเป็นเหรียญนำโชค การเดินผ่านเลยไป เพราะเห็นว่าเป็นเพียงเหรียญบาทนั้น หรือเหรียญสลึงนั้น ถือเป็นการดูถูกเงินทอง ไม่เห็นคุณค่าของเงินค่ะ คนเฒ่าคนแก่เชื่อกันว่า มันจะทำให้คุณอับโชคทั้งวัน หรือในช่วงสามวันเจ็ดวัน สิบสอง ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแหวนเสริมดวง เลือกแหวนที่ถูกโฉลกกับเดือนเกิด หรือวันเกิดเพื่อเสริมโชคให้ชีวิต ถ้าอยากเสริมดวงการเงิน ควรสวมแหวนทอง แหวนเงิน แหวนหยก แหวนหัวพลอยสีที่ถูกโฉลก ถ้าอยากเสริมดวงด้านความรัก ให้สวมแหวนรูปหัวใจ รูปดาว เลือกแหวนเพชรหรือเทอร์คอยก็ได้ค่ะ บนแหวนลูกปัดและหินสีต่างๆ จะช่วยเสริมเสน่ห์ การสวมแหวนนั้น สวมนิ้วกลางขวา เสริมดวงการเงินและบารมี สวมแหวนนิ้วนางนิ้วก้อย เสริมเสน่ห์และเสริมดวงด้านความรักค่ะ สิบสาม ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพระพรหมศักดิ์สิทธิ์ ให้หาโอกาสไปกราบไหว้พระพรหมสักครั้ง ถ้าอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ก็ให้ไปกราบไหว้ที่หัวมุมสี่แยกราชประสงค์ โรงแรมเอราวัณก็ได้ค่ะ หรือที่ศาลพระพรหมแห่งใดก็ได้ทั้งนั้น พระพรหมเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวขวัญกันมาว่า บนบานอธิษฐานอะไรก็จะได้สมหวังดังปรารถนา ด้วยว่าท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จนั่นเองค่ะ สิบสี่ ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องไข่และส้ม ในบ้านก็ควรมีไข่และมีส้มไว้ในตะกร้าอยู่เสมออย่าให้ขาด เพื่อเรียกความสมบูรณ์พูนสุขเข้ามาในบ้าน ทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขตลอดไป ไข่และส้มเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความโชคดี สิบห้า ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของหิ้งพระ หิ้งพระหรือหิ้งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าต่างๆ รัชกาลที่ห้า ในหลวงของเรา เมื่อตั้งหิ้งบูชาแล้ว จะต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ หมั่นเปลี่ยนน้ำดอกไม้พวงมาลัย ถวายน้ำสะอาด ถ้าปล่อยให้หิ้งพระสกปรกมีแต่ฝุ่นจับเต็มไปหมด บ้านนั้นก็จะมีแต่ความเสื่อมถอยค่ะ โชคลาภหดหาย ยากที่จะเจริญรุ่งเรืองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันโกนวันพระเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ วันโกนคือวันขึ้นเจ็ดค่ำกับสิบสี่ค่ำ และแรมเจ็ดค่ำกับแรมสิบสี่ค่ำของทุกเดือน หรือแรมสิบสามค่ำหากตรงกับเดือนขาด สรุปให้เข้าใจง่ายๆ คือเป็นวันก่อนวันพระหนึ่งวันนั่นเองค่ะ ในความเชื่อไทยพุทธโบราณ เชื่อกันว่าวันโกนเป็นวันปล่อยผีหรือดวงวิญญาณเร่ร่อนที่หิวโหย ขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศล จากผู้ที่ถือศีลและไหว้พระในวันพระ โบราณเล่าว่าวันก่อนวันพระเป็นวันที่ประตูนรกเปิด เพราะท้าวพญายมราช เจ้าแห่งนรก จะขึ้นมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แสดงธรรมในวันพระ แล้วนายนิรยาบาลทั้งหมดในนรกภูมิก็ติดตามมาด้วย วันโกนจึงเป็นโอกาสเดียวที่เหล่าสัตว์นรกจะออกมารับบุญกุศลจากญาติโยมที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ได้ เมื่อพ้นวันพระ ท้าวยมราชกลับนรก นายนิรยาบาลก็จะกวาดต้อนผีสัมภเวสีทั้งหลายที่ขึ้นมากลับลงไป แต่ในระหว่างที่ยังเร่ร่อนขอบุญอยู่บนโลก มนุษย์บางคนที่มีบุญมากพอ หรือมีญาณสูง ก็จะมีตาทิพย์เห็นดวงวิญญาณเหล่านี้ วิญญาณเองเมื่อรู้ว่ามีคนเห็นก็จะพุ่งเข้าหา เพื่อหวังขอส่วนบุญ เป็นที่มาว่าทำไมบางคนโดนผีหลอกในวันนี้ค่ะ ด้วยเหตุนี้ความเชื่อและประเพณีต่างๆ ที่สืบทอดต่อกันมาในช่วงวันพระ จึงมีกุศโลบายซ่อนอยู่เบื้องหลัง หวังให้บุญเหล่านั้นส่งไปถึงญาติผู้ล่วงลับของเราในวันนี้ เช่นการกรวดน้ำหลังทำบุญ เชื่อว่าจะส่งให้ผู้ล่วงลับมารับส่วนบุญส่วนกุศล การปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อเป็นการทำบุญเผื่อแผ่ให้ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ การทำบุญถวายสังฆทาน แบบอุทิศชื่อเจาะจง เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณให้กับผู้ล่วงลับไปสู่ภพภูมิที่ดี นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า วันโกนวันพระที่ดวงวิญญาณจะออกมาอาละวาดและทำร้ายผู้คนได้ ดังนั้นจึงควรระมัดระวังในการออกนอกบ้านในเวลากลางคืน โดยเฉพาะสถานที่ที่รกร้างและมืดมิดค่ะ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บอกบุญและกรรมที่ทำกันในอดีตชาติ ท่านผู้ฟังคะ อยากรู้หรือไม่ ทำไมบางคนเกิดมาชีวิตดีมีทุกอย่าง แต่ทำไมบางคนเกิดมาแล้ว ทำไมมันช่างน่าเวทนา เชื่อหรือไม่คะ มันเกิดจากบุญกรรมที่เคยทำมาตั้งแต่ครั้งในอดีตชาติ วันนี้ NokBan Channel จะมาขอแนะนำการดูเส้นลายมือกับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บอกบุญและกรรมที่ทำในชาติปางก่อน หากอยากรู้ให้ยกมือขึ้นมาดูค่ะ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือว่าข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดีค่ะ มักขึ้นอยู่ในลายมือของผู้ที่มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆเรื่องและทุกๆคน ส่วนใหญ่แล้วเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้จะขึ้นในมือของผู้ที่เป็นเจ้าอาวาส เป็นเกจิอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นผู้ชำนาญการในด้านใดด้านหนึ่งค่ะ เป็นผู้ที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว จะยิ่งชอบค้นหาแสวงหา กากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งดีต่อชีวิตค่ะ นั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีบุญ และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้ใดมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไปกลั่นแกล้งใคร หรือไปทำผิดพลาดประการใด ก็จะโดนทำโทษเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นเส้นเหลือเชื่ออีกเส้นหนึ่งค่ะ ทางพระเขาจะเรียกว่าเป็นเส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วค่ะ บางที่ยังหมายถึงคนที่ระลึกชาติได้ด้วยความรู้สึก และยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่น บางคนก็ไปบวชเป็นพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ บางคนเป็นหมอ รวมถึงหมอดูด้วยค่ะ และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่มีซิกเซนส์ มีรางสังหรณ์ที่แม่นยำอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกนั่นเองค่ะ บางคนที่เชื่อในเรื่องของคนมีองค์ทรงเจ้า หรือคนทรงเจ้าที่มีองค์ในอยู่ในตนเอง ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักแคล้วคลาดอยู่ตลอดค่ะ ไม่มีศัตรูมาแผ้วพาน เพราะศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง หรือว่าศัตรูจะกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดค่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพระเกศคุ้มครอง ถือว่าเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงค่ะ เทวดาคอยช่วยเหลืออยู่ ขอยกตัวอย่างเช่น ในลายมือของคุณวูดดี้ค่ะ เป็นกากบาทกลางฝ่ามือที่ใหญ่มาก จึงไม่แปลกที่คุณวูดดี้จะเป็นหนึ่งในร้อย ผู้ทรงอิทธิพลต่อสื่อในภาคเอเชีย หากได้ปั้น หากได้ปั้นใคร หรือช่วยเหลือใคร คนนั้นย่อมไม่ธรรมดาค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณเป็นคนที่มีบุญอยู่แล้ว ขอแนะนำให้คุณเบิกบุญเก่ามาใช้
ค่ะ NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ